สวัสดีเพื่อนๆ ป้ามีปัญหาเรื่องการปลูก ตัวนี้โอเคอยู่ กอนี้โอเค ปลูกต้นไม้อะทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ ดูสิ ใบเหลืองหมดแล้วเนี่ย ป้าไม่รู้จะแก้แบบไหนดู ใบใบใบร่วง ใบร่วง ไม่ใช่แค่นี้นะ มีหลายต้น เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ตะบองเพชร เมื่อวานเห็น อ้าวตาย เลยเด็ด เด็ดออก ตัดออกเอามาเสียบใหม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะรอด ต้นนี้นะ เหมือน หรือว่ารดน้ำเยอะไป ไม่น่าใช่นะ อันนี้ อันนี้ป้า ป้า ป้าถอนออกไปมั่งแล้วนะ เพราะว่าต้นมันตาย มีอันนี้อันเดียวแหละ ที่ดูงามหน่อย แต่ว่าป้าก็ไม่รู้นะ ป้าไปจำเข้ามา นี่ อันนี้มันจะเป็น เอ่อ โอ้โห แน่นมากเลย มันจะเป็นเหล็กใช่ไหม เขาบอกว่า ไอเดลีเนี่ย มันชอบ เอ่อ ถ้า มัน มันชอบสนิมอะ ป้าก็เรียกไม่ถูก เออ แล้วก็ใบมันจะเป็นโรคสนิมอะไรอะ เขาเรียกใบ ใบไม่ไหม้เป็นสนิมอะ เขาบอกว่าให้เอาตะปูหรืออะไรเสียบไว้ ป้าก็เลยมาเสียบไว้ ไม่รู้ว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่านะ แต่เสียบมาหลายปีแล้วนะ มันงามนะ เนี่ยมันแตกหน่อแตกหน่อเล็กออกมาเยอะเลย แต่มันไม่ค่อยออกดอก มันออกปีละสองดอกเอง ฟังดูแล้วน่าขำไหม ปีละนะ ปีละสองดอก